สวัสดีค่ะ ปาล์มมี่นะคะ วันนี้มีข่าวจะมาเล่าให้ฟังว่า อยากจะให้ทุกคนช่วยกันมาลงชื่อในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ เพื่อจะป้องกันการค้าขาย งาช้างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็งดการนำเข้าไม่ว่าจะมาจากที่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้วสัตว์ไม่ใช่ว่าเราจะหวงแหนเฉพาะ ประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็สัตว์มันก็อยู่กันทั่วโลก แล้วก็โดยเฉพาะช้างเนี่ยการที่เอางามาขายแล้วก็เอามาประดับบ้านหรือว่ามาใช้เป็นของตกแต่ง ร่างกายเราจริงๆมันมันควรจะอยู่กับช้าง แล้วก็ช้างก็ควรจะอยู่ในป่าด้วยซ้ำไปเราไม่ควรจะ นำมันมา เพราะว่าจากที่มีเห็นภาพแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน แล้วก็ อยากให้สร้างความรู้สึกไปด้วยกันว่า เราไม่ควรจะซื้อของเหล่านี้มาเก็บไว้เป็นเป็นของสะสมของตัวเองอะค่ะมันควรจะอยู่ไปอยู่ในป่าแล้วก็ให้ลูกหลานต่อๆไปได้เห็นมันคงเราคงไม่อยากเห็นมันเป็นเหมือนไดโนเสาร์ที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นมันเป็นชีวิตจริงแล้วเราคงจะต้องไปเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยก็เลยอ พอเห็นภาพรู้สึกแย่มาก เพราะว่า งาช้างนี่พอกว่าเราจะเอาออกมาได้คือเราต้องตัดหัวแล้วก็เหมือนเอาชีวิตเขามาแลกด้วยชีวิตเพื่อจะได้ของสวยๆมาเก็บไว้ที่บ้านเอามาไว้ชมเชยมันรู้สึกว่ามัน ชีวิตแลกกับแค่ความสวยงามอ่ะของเราเองมันเห็นแก่ตัวไปหน่อยก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลงชื่อนะคะแล้วเราจะนำรายชื่อพวกนี้ไปเสนอกับทางรัฐบาลเพื่อจะให้รณรงค์เรื่องนี้ให้ไม่มีการค้าขายงาช้างเกิดขึ้นก็ช่วยกันหน่อยนะคะขอร้องค่ะ